สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ปลาจะมารีวิว item หนึ่งของคนอายุประมาณ สามสิบ บวกขึ้นไป เนื่องจากว่า สามสิบ บวกแล้วก็คือ ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หลังใดๆ แขนขาต่างๆ ก็คือความปวดเมื่อยมา วันนี้จะมารีวิวนี่ค่ะ นี่ก็คือเครื่องนวดระบบสั่นนะคะ ซื้อมาจาก Decathlon นะคะ ก็คือเป็นห้างที่ปลุกจิตวิญญาณการออกกำลังกายในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็คือเดินเข้าห้างไปก็คือรู้สึกอยากออกกำลังกายกีฬาใดขึ้นมาในทันทีนะคะ ล่าสุดก็คือเพิ่งซื้อแบตและพร้อมเน็ตมา แต่วันนี้จะมารีวิวอันนี้ค่ะ ก็คือเครื่องนวดนะคะ ระบบสั่นของเขานะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็คือที่ผ่านมารู้สึกแบบเออสามีชอบใช้ให้นวด แล้วเราก็เมื่อยแล้วเราก็รำคาญใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง มันตั้งโชว์อยู่นะคะ แล้วก็ไปลองกดสั่นๆเล่นดู แล้วก็รู้สึกว่าเออเออเอออาจจะใช้ได้ก็ได้นะคะ ก็เลยรีวิวอันนี้นะคะ เดี๋ยวปาจะแกะให้ดู ซึ่งแกะแล้ว อันนี้นะคะ เครื่องนวดของ Decathlon นะคะ เขาจะมีปุ่มมาให้สามปุ่ม เล็กกลางเล็กกลางและใหญ่ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็นี่ปุ่มเล็กกลางใหญ่นะคะ ก็คือมีอยู่สามปุ่มนะคะ อันนี้ก็คือ เครื่องนวดแบบระบบสั่น เขาสามารถชาร์จไฟได้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่อย่างนี้ นี่เห็นปุ่มเปิดไหมคะ ก็คือกด แล้วมันก็จะกดค้างไว้นิดนึง แล้วมันก็จะสั่น นี่มันก็จะสั่น แล้วเวลาเรานวดก็คือ เราเมื่อยตรงไหนเราก็หมุน กดนิดนึงนะ กดแล้วก็หมุนไปตามสิ่งที่เราเมื่อยนะคะ อ่ะ เนี่ยปาก็รู้สึก อ่ะ เมื่อยไหล่ อ่ะ อ่ะ นวดไหล่อย่างงี้นะคะ นวดไหล่ อ่ะ ที่จริงแล้วอ่ะ จะบอกว่าที่นวดแบบระบบสั่นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเหมือนคลายกล้ามเนื้อมากกว่า แต่ว่า เออไม่แนะนำนะ สำหรับคนที่แบบกล้ามเนื้ออักเสบอะ แล้วก็มาใช้พวกเนี้ยมันอาจจะทำให้อักเสบเพิ่มขึ้น แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าแบบ โอ๊ย แค่เมื่อยหรือว่าแบบตึงๆ หรือว่าเป็นตะคริวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้เป็นเครื่องนวดที่เป็นระบบสั่น เขาสั่นได้แค่เบอร์เดียวนะ ก็คือกด กดเปิดค้างไว้แล้วก็สั่น แล้วก็แบบเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กดจุดได้ กดจุดด้วยกันนี่ ตุ่มเดียวเอาตุ่มเดียวกดลงไป ตุ่มเดียวกดลงไปแบบนี้ก็คือกดจุด แต่ถ้าแบบอยากนวดแบบวงกว้างก็คือไถไปอย่างนี้ อันนี้คือเครื่องนวดที่เป็นระบบสั่น จริงๆเราเห็นหลายครั้งใช่ไหม แต่ว่ามีเขาเรียกว่าหลากหลายยี่ห้อแล้วกัน แต่ว่าอันนี้คือเป็นอันที่ถูก ถูกที่ถูกมากๆแล้วกัน สองร้อยห้าสิบ บาทเองอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราซื้อมาใช้ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เราก็แบบนวดเองได้ อยู่บ้านก็คือนวดนวด จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าให้พูดก็คือไม่ได้หายเมื่อยเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกเพลิน เวลานวดก็คือแบบนั่งดูทีวีไปแล้วก็แบบนวดไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพลินมากมีครั้งหนึ่งก็คือนั่งนวดแล้วก็หลับ ก็คือแบบเคลิ้มหลับไป จริงๆอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึก relax มากกว่านะ แบบผ่อนคลาย เวลาเราเครียดเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มาแบบสั่นกล้ามเนื้อทำให้รู้สึกแบบ ความรู้สึกของปานะ ก็คือทำให้รู้สึกเราคลายเครียดมากขึ้น แบบไม่ได้รู้สึกแบบกดดันเครียดเพราะเวลาเราเครียดใช่ปะกล้ามเนื้อเราก็จะแบบตึงๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยดีต่อระบบแบบ เนี่ยเห็นไหมนวดคอได้ด้วย นวดคอใช้ใช้ปุ่มหนึ่งแล้วก็นวดเออรู้สึกผ่อนคลายขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกทำให้เรา relax สบาย แล้วก็ ทำให้นอนหลับ แต่ว่าก่อนนอนก็คือเหมือนเหมือนบางคนติดเกาหลังใช่ป่ะ อันนี้ก็คือติดนวด กดปุ่มแล้วก็นวดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกสะดวกสบายที่มันมีที่ชาร์จแบตมาด้วยก็คือเขาแถมสาย ยู เอส บี มาด้วยนะ นี่เป็น ยู เอส บี Type เก่าอ่ะที่ไม่ใช่ Type C อ่ะก่อนหน้า Type C อ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะเอออันนี้แหละก็แถมมาสายไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหัวไปหาเองนะ ก็คือมีแถมมาให้อยู่ในกล่อง หัวก็เป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี ธรรมดาอะไรเงี้ย รู้สึกเพลินมากเวลาดูหนังก็คือแบบนวดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นวดไปด้วยเนี่ยเอออุ้ยนวดผ่านไปอย่างงี้นะคะ เอาไปเคยเอาไปแกล้งหมาด้วยเอาไปนวดหมาแต่ว่ามันแรงไปสำหรับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยหมาตกใจหมาไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็นวดไปนวดไปอย่างงี้ได้เลย ใครสนใจนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ Decathlon นะคะ ทุกสาขาเลย ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นมีสีเดียวนะ สีฟ้า ฟ้าขาวแบบนี้มีสีเดียวเท่านั้น ปุ่มปิดเปิดก็คืออยู่ที่เดียว มีตุ่มนวดแบบนี้ สาม ตุ่มนะคะ เขาจะวางอยู่เป็นแบบเชลฟ์เล็กๆอะไรเงี้ย ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ใครสนใจนะคะ วันนี้ก็เอารีวิวไว้เท่านี้ละกันนะคะ ใครที่อยู่บ้านเพลินๆเหงาๆ ไม่รู้จะแบบให้ใครเกาหลังนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีก็หมุนไปได้หมุนหมุนหมุนไปได้อย่างนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เสื้อที่ปาใส่อยู่นะคะ ก็คือเสื้อยืดของยืดเปล่านะคะ ราคาถูกมากตอนนี้เขาขยายสาขามากมายหลายสาขาเลยนะคะ ราคาแค่เริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เป็นเสื้อยืดที่มีคุณภาพมากนะคะ แล้วก็ใส่ปาก็ใส่เป็นประจำนะ ลายก็น่ารักนะคะ เป็นมินิมอล มีทั้งไซส์ธรรมดานะคะ oversize แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายเนื้อผ้านะคะ ราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถไปซื้อได้นะคะสำหรับเสื้อยืดของยืดเปล่านะคะ วันนี้ปาลาไปก่อนนะคะ กับเครื่องนวดอันนี้ของ Decathlon และเสื้อยืดยืดเปล่านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะไอวันหน้าจะมี item อะไรมารีวิวรอติดตามนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย